สวัสดีครับคุณผู้ชมท่ามกลางการพูดคุยทางโทรศัพท์ระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกากับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียเราพบว่าสัญญาณการหยุดยิงที่หลายฝ่ายคาดหวังกลับไม่เกิดขึ้นฝ่ายรัสเซียไม่มีท่าทีตอบรับข้อเสนอหยุดยิงแต่อย่างใดขณะที่กองทัพรัสเซียก็เร่งโจมตีพื้นที่พลเรือนของยูเครนในกรุงเคียฟส่งผลให้ประชาชนชาวยูเครนเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บจำนวนไม่น้อยอย่างไรก็ตามทางฝั่งของกองทัพยูเครนก็ยังคงเดินหน้าตอบโต้รัสเซียอย่างหนักเช่นกันด้วยการใช้งานโดรนและขีปนาวุธร่อนเข้าโจมตีที่ตั้งทางการทหารของรัสเซียทั้งในพื้นที่ที่รัสเซียยึดครองในยูเครนและภายในดินแดนของรัสเซียเองทำให้ฝ่ายรัสเซียเสียหายอย่างหนักโดยรายละเอียดการรบวันนี้จะเป็นอย่างไรแอดมินขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ สำหรับข่าวแรกนะครับยูเครนก็ยังคงเดินหน้าโจมตีรัสเซียในเชิงลึกด้วยการส่งโดรนและขีปนาวุธเข้าโจมตีพื้นที่ของรัสเซียอย่างต่อเนื่องสำหรับที่รอสตอฟก็ถูกโจมตีรายวันจากขีปนาวุธร่อนแบบ Storm Shadow ซึ่งคาดว่าอาจจะถูกยิงมาจากเครื่องบินรบแบบซู-24 หรือว่ายูเครนนั้นอาจจะใช้ขีปนาวุธร่อนที่ผลิตเองก็เป็นไปได้ครับ ต่อมาที่โวโกกราดมีรายงานว่าการบินและการจราจรทางอากาศของรัสเซียถูกสั่งหยุดชั่วคราวเนื่องจากว่าถูกรบกวนด้วยโดรนของยูเครนส่วนที่แคว้นอุสมูเทียซึ่งเป็นพื้นที่ห่างไกลคลังน้ำมันของรัสเซียก็ถูกโจมตีด้วยโดรนพิสัยไกลของยูเครนสิ่งนี้แสดงถึงความแม่นยำทางข่าวกรองของพวกเขา และที่สำคัญในพื้นที่ของไครเมียยูเครนได้ยิงขีปนาวุธแบบเนปจูนใส่สนามบินทางการทหารและส่งเรือโดรนปล่อยโดรนลูกเข้าโจมตีระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียบริเวณรัสดอนโยเน่ส่งผลให้เรดาร์ราคาแพงของรัสเซีย3หน่วยถูกทำลายลงรายงานยังระบุเพิ่มเติมว่าเครื่องบินแจ้งเตือนภัยทางอากาศแบบ A50 ของรัสเซียถูกยูเครนทำลายไปแล้วจำนวน3ลำจากทั้งหมด8ลำซึ่งเหลืออีกเพียงประมาณ5ลำที่ไม่สามารถขึ้นบินได้ส่งผลให้รัสเซียจำเป็นต้องส่งเรดาร์ภาคพื้นดินไปประจำการในพื้นที่ของแหลมไครเมียเพิ่มเติมเพราะไม่สามารถพึ่งพาเรดาร์ทางอากาศได้อย่างที่เคยสำหรับ A50 เป็นเครื่องบินควบคุมการรบและแจ้งเตือนทางอากาศล่วงหน้าเช่นเดียวกับ AWACS ของนาโต้ผลิตขึ้นตั้งแต่ยุคของโซเวียตนับเป็นทรัพยากรสำคัญที่รัสเซียขาดไม่ได้ในสงครามโดรนและขีปนาวุธยุคใหม่เช่นนี้ครับ ต่อมาในพื้นที่เขตครูดมีข่าวว่าสนามบินทางการทหารของรัสเซียถูกยูเครนโจมตีอีกครั้ง ซึ่งยูเครนนั้นก็ได้อาศัยกลุ่มต่อต้านภายในพื้นที่ทำการชี้เป้าให้ การโจมตีครั้งนี้ยูเครนสามารถทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศและคลังแสงของรัสเซียได้สำเร็จครับ ต่อมาในพื้นที่ของโดเนตเราพบว่าเครื่องบินรบแบบซู-24 ของยูเครนได้ปล่อยขีปนาวุธร่อนแบบ Storm Shadow เข้าโจมตีเป้าหมายทางการทหารในพื้นที่ยึดครองของรัสเซียอีกครั้ง ส่งผลให้เป้าหมายทางการทหารในพื้นที่แห่งนั้นได้รับความเสียหายอย่างหนักเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูความเคลื่อนไหวของรัสเซียกันต่อ โดยดมิทรี เมดเวเดฟ อดีตประธานาธิบดีและหนึ่งในแกนนำสายเหี่ยวของเครมลิน อ้างว่าสามารถจัดหากำลังพลเพิ่มเติมได้ถึง 210,000 นาย ภายในระยะเวลาเพียง 6 เดือน โดยประกอบด้วยทั้งทหารรับจ้าง และทหารเกณฑ์ตามวงรอบซึ่งรัฐบาลของรัสเซียก็ออกมายืนยันข้อมูลดังกล่าวไปในทิศทางเดียวกัน อย่างไรก็ตามเชลยศึกชาวรัสเซียหลายราย ได้เผยว่าพวกเขามีการฝึกเพียงขั้นพื้นฐานเท่านั้น โดยเน้นแต่เพียงการใช้อาวุธอย่างเร่งด่วน ก่อนจะถูกส่งตัวเข้ามารบในยูเครนครับ ซึ่งในจุดนี้ก็ประมาณว่าถึงแม้รัสเซีย พวกเขาจะสูญเสียทหารและยุทโธปกรณ์ไปมากก็ตาม แต่ว่าพวกเขาก็ยังคงสามารถหากำลังพลมาเพิ่มเติมได้เรื่อยๆ และสามารถยึดดินแดนของยูเครนได้เพิ่ม แม้ว่าการยึดนั้นจะเป็นไปแบบช้ามากๆก็ตามนะครับ รัสเซียหวังว่าจะใช้เกมยาวล้มยูเครนให้ได้ ซึ่งพวกเขารู้ดีว่ายูเครนเนี่ยมีกำลังพลที่น้อยกว่าตนมาก ดังนั้นหากว่ารัสเซียอึดมากพอ ก็อาจจะสามารถเอาชนะยูเครนในอนาคตได้ ส่วนทางฝั่งของยูเครนถ้าหากว่าพวกเขาจะหวังให้ปูตินหมดวาระ หรือว่าลาโลกไปเองก็คงจะช้าเกินไป และด้วยกำลังพลที่มีน้อยอยู่แล้ว ยูเครนจึงพยายามรักษาชีวิตทหารเอาไว้ให้ได้มากที่สุด และพยายามใช้อาวุธระยะไกล และโดรนเข้าทำลายกำลังรบของรัสเซีย และเมื่อพบจุดอ่อนของรัสเซีย ยูเครนก็พยายามเข้าตีโต้เช่นกัน ดังนั้นพวกเขาจึงเน้นรักษาชีวิตกำลังพล เพื่อรอเวลาให้ทรัมป์หมดวาระลง และเมื่อมีประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่ก้าวขึ้นมา ก็อาจจะมีนโยบายเข้าข้างยูเครนมากขึ้น เหมือนกับตอนที่มีโจไบเดนนะครับ จุดนี้ก็คงจะต้องสู้กันต่อไป โดยทั้งสองฝ่ายนั้นต่างมั่นใจว่าจะสามารถเอาชนะอีกฝ่ายได้ครับ ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูผลงานทางการทหารของยูเครนกันบ้าง โดยกระทรวงกลาโหมของยูเครนได้เผยแพร่คลิปวิดีโอเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมที่ผ่านมา แสดงเห็นการปฏิบัติการของโดรนโจมตีแบบ FPV ที่สามารถสกัดกั้นและทำลายระบบจรวดหลายลำกล้องแบบ BM-21 แกรดของรัสเซียได้อย่างแม่นยำในพื้นที่แนวรบภาคใต้ ระบบ BM-21 Grad ของฝ่ายรัสเซียที่ถูกระบุว่าเพิ่งใช้ยิงโจมตีใส่ตำแหน่งของกองทัพยูเครนก่อนจะถูกโดรนบินเข้าใกล้และพุ่งเข้าชนจนเกิดการระเบิดและสามารถทำลายตัวรถลงได้โดยสิ้นเชิง แกรดหรือที่รู้จักกันในชื่อเต็มว่า BM-21 เป็นยุทโธปกรณ์รุ่นเก่าสมัยสหภาพโซเวียตติดตั้งจรวดขนาด 122 มิลลิเมตรมีท่อยิงจำนวน 40 ท่อยิงใช้ยิงถล่มพื้นที่เป็นวงกว้างและสามารถสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงต่อกองกำลังภาคพื้นดินและสิ่งปลูกสร้างได้หากว่ามีจำนวนรถยิงที่มากพอ วิดีโอนี้ตอกย้ำถึงความสามารถของยูเครนในการใช้งานโดรนแบบ FPV เป็นอาวุธในแนวหน้าเพื่อต่อต้านยุทโธปกรณ์หนักของรัสเซียโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ทรัพยากรด้านอาวุธของยูเครนเริ่มขาดแคลนจากความล่าช้าในการสนับสนุนจากชาติตะวันตกการทำลายระบบแกรดไม่เพียงแต่ลดความสามารถในการยิงระยะไกลของฝ่ายตรงข้ามยังสามารถสร้างแรงกดดันทางจิตวิทยาให้กับหน่วยปืนใหญ่ของรัสเซียที่ในขณะนี้ตกเป็นเป้าหมายการล่าอย่างต่อเนื่องจากฝูงโดรนในแนวหน้าของยูเครนครับ ส่วนข่าวสุดท้ายของวันนี้นะครับคุณผู้ชมซึ่งสถานการณ์โดยรวมของกองทัพรัสเซียนั้นก็ไม่สามารถทำอะไรยูเครนได้มากในแนวรบที่แนวหน้านะครับแต่ว่าพวกเขาก็ได้เลือกใช้วิธีการโจมตีเข้าไปยังเมืองหลวงของยูเครนมีรายงานว่าโดรนและขีปนาวุธของรัสเซียนั้นได้โจมตีเข้าไปยังพื้นที่ของพลเรือนซะเป็นส่วนมากแต่ว่าทางฝ่ายของรัสเซียนั้นได้อ้างว่าพวกเขาโจมตีเพียงแต่เป้าหมายทางการทหารเท่านั้นมันก็เป็นสเต็ปเดิมๆของกองทัพรัสเซียนะครับที่จะพูดแบบนี้แต่ว่าผลข้างเคียงที่มันมีผลกระทบกับพลเรือนชาวยูเครนนั้นจากช่วงเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงต้นสงครามแอดมินเห็นว่าประชาชนชาวยูเครนเนี่ยเดือดร้อนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนโรงพยาบาลหรือว่าสถานศึกษาล้วนตกเป็นเป้าหมายการโจมตีของรัสเซียทั้งสิ้น ยกตัวอย่างเช่นเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคมที่ผ่านมารัสเซียได้ใช้โดรนเข้ามาโจมตียูเครนมากถึง 539 ลำ บวกกับขีปนาวุธอีกจำนวน 11 ลูก ทำการโจมตียาวนานกว่า 8 ชั่วโมง ในช่วงแรกเนี่ยมีรายงานว่ามีชาวยูเครนนะครับเสียชีวิต 1 ราย และได้รับบาดเจ็บอีกจำนวน 26 ราย แต่ว่าเมื่อวานนี้ก็มีการอัปเดตนะครับว่าชาวยูเครนนั้นเสียชีวิตเพิ่มเติมเป็น 2 ราย ส่วนผู้บาดเจ็บนั้นก็ยังอยู่ที่เท่าเดิมนะครับประชาชนชาวยูเครนเนี่ยต้องไปหลบภัยในสถานีรถไฟใต้ดินหรือว่าอุโมงค์ใต้ดินที่ทางการจัดไว้ให้นะครับขณะที่เสียงเครื่องยนต์ของโดรนเสียงปืนต่อต้านอากาศยานและเสียงระเบิดที่ดังขึ้นเป็นระยะมันก็สร้างความหวาดกลัวให้กับประชาชนชาวยูเครนไม่น้อยนะครับแม้ว่าพวกเขาจะผ่านเรื่องราวแบบนี้มามากก็ตามถ้าพูดกันแบบตรงๆมันก็คือน่าเกลียดนะครับคุณผู้ชมแทนที่รัสเซียจะไปโจมตีเป้าหมายที่แนวหน้า หรือว่าเป้าหมายที่เป็นทางการทหารโดยตรงนะครับ แต่ว่าพวกเขากลับเลือกโจมตีแนวหลัง โดยเน้นไปที่พื้นที่ของพลเรือนชาวยูเครน เพื่อกดดันให้ชาวยูเครนยอมแพ้ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ประเทศใหญ่ๆไม่น่าทำเลยครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม แอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ